ทุกคนสังเกตนะคะ เอกสารฉบับนี้คือใบแจ้งหนี้ค่าน้ำประปาค่ะ ซึ่งการประปาส่วนภูมิภาคเป็นคนแจ้งหนี้เรามา แจ้งหนี้มาในวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราค่ะ เราก็บันทึกบัญชี ยี่สิบแปด มกรานะคะ โดยเดบิตค่าน้ำประปามันเกิดขึ้นแล้ว ทั้งหมดเกิดขึ้นเท่าไหร่สำหรับค่าน้ำประปาคือ สองพันหนึ่งร้อย ค่ะ แล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท แต่ว่าในที่นี้เนี่ยมันเป็นใบแจ้งหนี้มาเรายังไม่ได้จ่ายเนาะ แท็กพอยต์มันยังไม่เกิด เราก็เลยต้องรับรู้เป็นชื่อบัญชีอีกชื่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาบันทึกแล้วก็ สรุปยอดที่จะต้องเป็นค่าน้ำประปาทั้งหมดนะคะ คือ สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท บิลเอกสารนี้จะเดบิตค่าน้ำประปาค่ะ สองพันหนึ่งร้อย เดบิตภาษีซื้อยังไม่ถึงกำหนดชำระ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท แล้วก็เครดิต ค่าน้ำประปาค้างจ่ายค่ะ สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท บันทึก บันทึกรายการที่เล่มรายวันทั่วไปค่ะ หมวดสองแล้วเนี่ย